สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5กว่าๆครับ ภารกิจประจำวันครับ ถ้าวันไหนไม่มารดน้ำฝรั่งก็ให้อาหารหนูครับ <laughs> ต้องตื่นเช้าทุกวันครับ อยากมีโมเมนต์ตื่นสัก2 โมง 3 โมงเช้าครับ โมเมนต์แบบตื่นมาชีวิตชิลๆ แต่ก็อดไม่ได้ครับ เพราะเราเคยลุกแต่เช้าก็ต้องลุกแต่เช้าครับ ครับ ไอ้น้ำบ่อมันแห้งครับ ก็เลยไม่ได้ปั๊มครับตอนนี้ก็ต้อง เอาน้ำประปารดบรรเทาชีวิต ไปก่อนครับ พอได้มีน้ำพอรอหน้าฝนครับ ถ้าเราไม่รดดอกมันก็ร่วงหมดครับ บรรเทาชีวิตฝรั่งครับ ชีวิตคนก็ต้องสู้ต่อไป นี่ครับโอ้โหเกือบ100ต้นครับ กูจะเสร็จแต่ละต้นนู่นครับ ฟ้าสาง พอดีนู่นถ้าสายยางไม่ถึงก็ต้องขี่ไปไกลๆครับ ต้นไหนไม่ถึงก็เอาถังตักรถเอาครับ ต้องสู้ครับ แต่ถ้าอีกส่วนหนึ่งนะมันจะมีน้ำครับ เดี๋ยวต้อง ไปโละกล้วยออกครับ แล้วก็เอาฝรั่งมาปลูกดีกว่า ถ้าปลูกกล้วยคงจะไม่รุ่งแล้วครับ ลูกไม่ใหญ่ครับ ลูกเล็ก ฝรั่งครับ รู้สึกว่าจะรุ่งครับตอนนี้ลูกค้าสั่งเยอะมากเลย แต่ไม่มีแต่ฝรั่งขายให้เขาครับ แต่กิมจูก็พอได้ครับ แต่ว่าราคาจะไม่ดีเท่าไหร่ ไม่เหมือนหงปะสือ หงปะสือจะราคาดีมากเลยครับ ตอนนี้ลูกค้าสั่งเยอะแล้วหงปะสือ ราคาก็จะครึ่งต่อครึ่งนะครับ อย่างกิมจูผมก็ขายอยู่ประมาณ 25-30 ถ้ากิมจูก็40-50ประมาณนี้ครับ นี่ครับโอ้โหกว่าจะรดเสร็จแต่ละต้น เกือบ100ต้นครับ <laughs> ปลูก ปีนึงได้ปีหนึ่งนะครับ ปีกายนี้ก็โอ้โห ไม่ค่อยได้ลูก เพราะว่ามันรกปีนี้เสียจะได้ลูกดีครับ ทำอะไรก็ต้องสู้ครับ ถ้าปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ตายหมด แล้วก็ลงทุนไปแล้วเราก็ต้อง สู้ต่อไป มีหลายพันธุ์ครับ ไส้แดงก็มี ฝรั่ง หงปอสือเฟิร์นหงมี่ แตงโม มีหมดครับ โอเคครับเพื่อนๆ เรารดน้ำฝรั่งก่อนนะครับ